ผมพลัฐนะครับ ก็รบกวนถามพ่อครูว่า คำว่า ทิฏฐธรรม นิพพานทิฏฐิเนี่ยครับ หมายความว่าอย่างไร และไอการที่ พ่อครูเคยพูดว่า ได้ฌานสี่ อย่างมิจฉาทิฏฐิ สองคำถามเนี่ยครับว่าอยากจะให้ช่วยอธิบายนะครับ
อ้าว สั้นๆหน่อยยาวก็คงจะหมดเวลามันเหลืออีก7 นาที คำว่าทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิ ก็มีคำว่า ทิฏฐธรรม นิพพานและก็ทิฏฐิ ทิฏฐิคือความรู้ความเห็นความเข้าใจ เพราะผู้ที่มีความรู้ความเห็นความเข้าใจถึงทิฏฐธรรมนิพพาน นิพพานต้องเป็นทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมหรือทิฏฐกาละ ทิฏฐกาละหรือทิฏฐธรรมเนี่ย มันแปลว่าปัจจุบัน แปลว่าปัจจุบัน ปัจจุบันขณะเลยปัจจุบันที่ ช่วงที่มีทั้ง ทุกอย่าง มีแสงสว่างมีคนรอบล้อมมีเหตุปัจจัยครบ ตาหูจมูกลิ้นกาย ครบพร้อม สัมผัสครบพร้อม เพราะงั้นก็หมายความว่านิพพานของพระพุทธเจ้านั้น อยู่ในทิฏฐิ62อยู่ใน อนาคต44ทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิคนที่มีทิฏฐิ มิจฉา เขาก็เป็นปัจจุบันธรรมเหมือนกัน และเขาก็หลงมาเป็นนิพพานเหมือนกัน แต่นิพพานของผู้ที่ ถือว่าเป็นมิจฉา ใน ทิฏฐิ62เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะเขาก็นั่งหลับตาในขณะนั้นเหมือนกันปัจจุบันเหมือนกัน แต่ไม่มีการเป็นปัจจุบันที่
นั่นน่ะ
สมบูรณ์ปัจจุบันของเขาเป็นปัจจุบันในภพ
มันขัดกันกับพระท่าน
นะ
มันขัดกับคำว่าทิฏฐิเพราะว่าทิฏฐิแปลว่าเห็นอยู่หลัดๆเนี่ยเขาพูดว่าทิฏฐิธรรมเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้เห็นอยู่หลัดๆมันก็เลยขัด
มันไม่หลัดหลัดอย่างสุริแต่ทำพูดก็ได้มันไม่เห็นมันไม่รู้มันไม่ครบทุกอย่างทวารตื่นเต็ม
ครับ
ทั้งภายนอกภายในมันมีแต่ภายใน แล้วเขาก็สร้างวิมานสร้างอัตมโนมยอัตตาสร้างภพสร้างชาติของเขา และเขาก็บอกว่าเขาก็รู้ก็เห็นก็บรรลุอะไรต่างๆนานาอันนั้นจึงเข้าข่ายมิจฉาทิฏฐิอยู่ในทิฏฐิ62อยู่ในอนาคต44 เพราะว่าคุณยังไม่ได้หรอกคุณหลงว่าคุณได้
ครับ ครับ
จึงเป็นอนาคต
ครับคราวนี้มาปัญหาข้อที่สอง
นั่นคือทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิ
ครับ
ทีนี้ปัญหาข้อที่สองคือ พูดไป
ได้ฌานสี่แบบมิจฉาทิฏฐิ
ลืม
ได้ฌานทั้งสี่แบบมิจฉาทิฏฐิ
อ๋อฌาน
ทั้งสี่
ทั้งสี่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือฌานหลับตา ง่ายๆนั่งหลับตาทำฌานในภพเนี่ย เป็น บรรลุฌาน ได้บรรลุฌานในนั่งหลับตาไม่ใช่ของพุทธ ถ้าพุทธต้องเป็นฌานลืมตา ปฏิบัติมีจรณะ15จรณะ15นี่มีฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน 4อยู่ในจรณะ15ข้อ12
ครับ
13 14 12 13 14 15นี่เป็นฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ต้องปฏิบัติตามหลักศีลอัปปนกะ4โอ้ยอัปปนกะธรรม3อัปปนกะนั่นคือเป็นตัวกำหนดชัดเจนว่าคุณต้องตื่นลืมตามีสำรวมมีสี่หก และก็มีของกินของใช้ที่คุณจะต้อง สัมผัสของกินของใช้ ต่างๆนานาที่อาศัยเครื่องอาศัยทั้งหมด ที่คุณจะยังชีพ
ครับพระท่าน
คุณต้องมี และคุณก็ต้องตื่นฝึกเป็นชาคริยาคุณต้องตื่นทั้งภายนอกภายในตื่นทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างอาตมาอธิบายแล้วอธิบายอีกไม่รู้กี่ที
ครับคราวนี้พวกเราก็ถามซ้อนอีกว่าแล้วมิจฉาฌานอย่างนั้นน่ะ
นั่นแหละมิจฉาใจมันนั่งหลับตาไงแล้ว
ครับแล้วมันบรรลุได้ยังไง
ฮะ
<laughs> มันบรรลุแบบมิจฉาเนี่ยมันบรรลุได้ยังไง
ก็บรรลุเป็น นิพพานเป็นมิจฉานิโรธมิจฉานิพพาน
ครับ
นึกว่าตัวเองดับเหมือนอาลาดาบสอุทกดาบสน่ะ
ครับครับ
เขาก็ดับแล้วเขาก็ดับจิตไปเฉยๆไม่เรื่องนิพพานมันจะต้องมีความรู้มีความเปิด จักษุปัญญาญาณวิชา อาโลก
ครับ
จะต้องอยู่กับมวลมนุษยชาติอยู่กับสิ่งที่พวกนี้จะมีโลกมีมนุษยชาติมีอะไรต่างๆนานาไม่ใช่คุณบรรลุแล้วคุณก็ไปอยู่ในภพแดนฝันอะไรของคุณ
จริงๆแล้วก็คือเขาดับแต่เรื่อง
ดับจิต
การรับรู้
ดับรับรู้เท่านั้น
แต่ว่าอาสวะกิเลสไม่ได้ดับ
ไม่รู้เรื่องการกระทบอาสวะที่จะมีการกระตุ้นให้เรารู้ตั้งแต่พบกามพบอะไรก็ไม่รู้
โอเค ถ้า
ขั้นต้นคุณไม่ทำคุณทำไม่ได้ อาตมาก็พยายามจะหาอุทาหรณ์ว่ามาอธิบายว่าไอ้คนลัดเข้าไปนั่งหลับตาเนี่ยนะ ก็มาคิดได้อย่างนี้ คือในภูเขาลูกหนึ่งลูกใหญ่เนี่ย เขาบอกว่าในกลางภูเขาเนี่ย เป็นถ้ำใหญ่เป็นโพรงสว่างเป็นโพรงที่น่ารื่นรมมาก
เย็น
อยู่ในกลางภูเขาเนี่ยเป็นแดนอันเกษมที่สวยงามที่สุดคุณก็อยากจะเข้าไป แต่คุณไม่มีวิธีเข้าไปคุณก็เลยคิดฝันเอาว่า ถ้าอย่างนั้นก็นั่งหลับตาแล้วหายตัว ปุ๊บเข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วคุณก็ไปอยู่ในกลางภูเขานั้นได้นี่คุณฝัน และคุณก็ไปสร้างภพสร้างชาติว่าเป็นคุณได้อยู่ในภพกลางภูเขาอันใสสว่าง อันแสนสงบอันแสนดีนั้นแล้ว อันแสนบรรลุสูงสุดนั้นแล้ว คุณยังไม่ได้เป็นเลยมันเป็นวิมานเพ้อเจ้อเป็นอุปทานเป็นภพชาติ ของสุญญตาก็ได้ของ ความ หมดทุกอย่างกลิ้งเฉยคุณก็จัดการจิตของคุณก็ดับดิ่งนิ่งเฉยไม่มีอะไรเป็นแบบสมถะเท่านั้น แต่คุณยังไม่ได้ล้างกิเลสตั้งแต่ภูเขาข้างนอกนี่คุณยังไม่ได้ล้างคุณยังไม่ได้ผ่าน คุณยังไม่ได้ ลดล้างออกเลยคุณยังไม่ได้เจาะ ภูเขาเป็นช่องเป็นรูแล้ว ถึงค่อยเข้าไป ไปถึงข้างใน ทะลุ พอ ลดกิเลสล้างกิเลสออกไปเป็น เหมือนภูเขาเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปจึงจะไปถึงข้างในกลางภูเขาได้ คุณไม่ได้ทำเบื้องต้นท่ามกลางไม่ได้มีลำดับอันเป็นอัศจรรย์แบบนี้เลย
พ่อท่านเคยถามว่า
แต่ฝันคิดเอาแล้วสร้างภพเอา
พ่อท่านเคยถามว่าคุณเข้าไปได้ยังไง
เข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเขากระโดดร่มลงมาครับ
นะ
เขากระโดดร่มลงมา
โดดลงมาก็ภูเขาเสียบเอาตายแต่ยอดภูเขาเสียบเอาตายสิ
เข้าไม่ถึงอีกใช่ไหมครับ
อะ
เข้าไม่ถึงใช่ไหมครับ
ไม่ถึง อ๋อเป็นภูเขาไฟเหรอมีท่อข้างกลางภูเขาไฟเหรอ
ครับ ครับ
ภูเขาไฟก็ไฟภูเขาไม่เอาตายอะดิ
ครับผม
เข้าไปได้ไงโพรงภูเขาไฟไม่มีไม่มีจุด สว่างว่างว่างสงบอยู่ข้างกลางภูเขาไฟไม่มี
สรุปแล้วก็คือว่า
มีแต่วัตถุร้อนโอ้โหมวลสารไม่รู้กี่เท่าไหร่ความร้อน
ครับผม สรุปแล้วก็คือว่ามิจฉาฌานนั้น ไม่สามารถดับกิเลสอาสวะตัณหาได้
ได้ไม่สามารถมีแมกมรรคก็เป็นมิจฉามรรค
ครับผม
ฌานจึงเป็นมิจฉาฌาน
ครับตอน
นะซึ่งอันนี้อาตมาก็ได้แต่สงสารพวกที่นั่งหลับตาเนี่ยบอกว่าฌานคุณเข้าใจอันนี้ไม่ได้เพราะงั้นฌานวิสัยจึงเป็นอจินไตย ฌานวิสัยเนี่ยผู้ที่จะมีวิสัยที่จะมีสยะมีความรู้ยิ่งมีสิ่งอาศัยความเป็นฌานจริงเนี่ย คุณจะได้ฌานจริงสยะสิ่งที่ได้อาศัยได้อยู่เป็นตัวเราเองเลยเนี่ย
ครับผม
คุณต้องสัมมาทิฏฐิ
ครับ
เดาไม่ได้
ซึ่งพ่อท่านจะต้องสอนเรื่องอย่างนี้ไปอีกนานแสนนาน
โอ้อีกนานเลยเพราะมันหลงผิดกันมาตั้ง 2,500 ปีอาตมามาเกิดยุค
ครับ
2,500 ปี
วันนี้ก็สอนอยู่แต่ว่าสอนไม่ทันหมด
โอ้โห
เวลา
แม่ปัญหาแห้งกำลังเหลือเยอะขออภัย
ครับมันหมดเวลาแล้วล่ะครับพ่อท่าน
นะ หมดเวลาแล้วนะถือมาก็ไม่ได้อ่านนะ
ครับผม เอาไว้ยกไปตอบในรายการ
เอาไว้ยังเหลืออีกหลายอันหลายคน
ครับสำหรับ
เอาละเราต้องทำตามเวลาเขา
ครับ
ก็ทำไปนะถ้าเผื่อว่าเขาเห็นใจเขาก็เลื่อนให้เป็น2 ชั่วโมงเอง
ครับ
ตอนนี้เราได้ชั่วโมงครึ่งก็เอาแค่นี้ก่อน